เก็บพริกแล้วก็มาเก็บกระเจี๊ยบค่ะมะระค่ะ ไปดูมะเขือก่อน ไปดูมะเขือก่อน มะเขือด้านนู้นค่ะ ต้มกับน้ำพริก น้ำพริกสักหน่อย เลยมาละกลับไปอีก ดูมด มดเต็มเลย นี่ค่ะ ใสมองมองเมงเมง ใสมองมองเมงเมง เก็บก็ต้องระวังกลัวมด นะคะ ใสมองมองเมงเมง นี่ค่ะ โอ้ยสามลูกสี่ลูก สามลูกสี่ลูกก็ยังดี พอได้ต้ม <laughs> กลับมาทางนี้อีก นี่ มะละกอต้นนี้แขกดำ นี่เขาอยู่ใต้นั้นค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นดินที่ถมเนาะถมแล้วก็ ถมแล้วก็เอาวงล้อใหญ่มาวางทับแล้วก็ดินใส่เขาคงชอนชัยหาอาหารกินอยู่แถวนี้แหละนี่ ป้าบัวจะเอาเขาไว้แบบนี้แหละ เผื่อเราจะแกงส้มนะ ก็ได้มาเก็บเอาไปแกงส้มง่ายๆอยู่บ้านสวนมันไกล บ้านสวนมันไกล เก็บมาตุนไว้ถ้าเราไม่กินมันก็เต็มตู้เย็นเนาะแล้วก็เหลืองค่ะ มีต้นอยู่ใกล้บ้านนะมันดีแล้ว มีต้นอยู่ใกล้บ้านนะดีแล้วค่ะ ดูมดโอ้ยอันนี้ป้า ตัดอันนี้ไว้เอาเดี๋ยวเอาถุงออกก่อนว้า <laughs> เน่าแล้ว เนี่ยค่ะ นี่ได้ประมาณนี้ป้าก็จะต้มค่ะต้มกับน้ำพริก นี่ไม้มงคลที่ป้าย้ายมาจากหน้าบ้าน เอามาไว้หลังบ้านก็ เปลี่ยนกระถางใหม่เปลี่ยนดินใหม่หรือเสริมดินอะไรประมาณนี้ เสริมดินให้เขา ถุงเงินถุงทองเศรษฐีเรือนทองอะไรพวกนี้ค่ะ นี่ดู มดเต็มเลยนุ่น เขาไปกินเยี่ยวเพี้ยเยี่ยวเพี้ยมันหวานว่างั้นนะ เนี่ยค่ะ มันชื้นมันแฉะค่ะช่วงนี้ปลูกอะไรไม่ได้นะคะ ปลูกอะไรไม่ได้ค่ะ มีอะไรเก็บกินก็เก็บกินไปก่อนค่ะ เราปลูกอะไรไม่ได้เลย ไปค่ะ ไปไปไป ว้าว ชื้นแฉะไปหมด น้องอย่าเล่นตู้นะคะลูก นี่ ฝนตกชื้นแฉะไปหมดนี่ ดู หนักค่ะมาด้านนี้มีไหมมะเขือ โอ้มี แอบอยู่นี่เองแอบเหรอแอบก็เห็นนะคะ นี่ แอบก็เห็นนะคะ แอบก็เห็นนะคะ นี่ค่ะ กรอบมากค่ะ ลายคางกบ อันนี้มะเขือเปราะเจ้าพญาเขือเปราะเจ้าพญา นี่ แค่นี้ก็พอกินแล้วค่ะ เราก็ไม่ต้องซื้อทุกบาททุกสตางค์ ซื้อทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ นี่ค่ะ เอาแล้ว ผักนี่ก็ต้ม นี่ค่ะ มะระก็ต้องผ่าก่อนนะคะต้มอันนี้ต้มทีหลังต้มแป๊บเดียวอันนี้ต้มพร้อมกัน ต้มพร้อมกัน ต้มก็ต้องต้มให้สุกๆไม่งั้นไม่อร่อย ค่ะ นี่ค่ะ พริกก็ใส่ตู้เย็นไว้อันนี้จะต้มกินตอนเย็นนี่แหละ ค่ะ ก็มาจอดตรงนี้ค่ะดอกไม้สวยๆนี่แหละค่ะ ก็มีแค่นี้แหละที่จะเอามาอวดเนาะ <laughs> ก็มีแค่นี้แหละ อย่างอื่นก็ไม่มีมาดูนี่ ดูออกหน่อ อันนี้ไม่ได้ออกหน่อข้างนอกออกหน่ออยู่ในกอก็เลยเบียดอยู่อย่างนี้นี่ ช่วงที่ผ่านมาฝนตกเนาะ ก็เลยหนักดอก พอโดนน้ำฝนก็เลยมัดไว้ ป้าบัวมัดไว้ นี่ค่ะ สวยงามพอได้ชื่นชมค่ะ สวยงามพอได้ชื่นชม นี่ค่ะไม้ดอกของป้าก็มีแค่นี้แหละ นอกนั้นก็เป็นผักแล้วก็ ว่านไม้มงคล เนี่ยค่ะ ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะคลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะขอให้เพื่อนๆทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะร่ำรวยกันทุกทุกคนทุกทุกคนค่ะ